ก็ตื่นเช้านะคะ มิกมีมิกทำงานกะเช้า ที่จริงเราต้องเดินออกจากบ้านแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็ยืนรอรถไฟ
นั่นแหละหืมยิ่งมีโปรโมชั่นด้วยหืม
คืออาหารในบุฟเฟ่ของเรานะคะ ยังไม่เสร็จเลย Good morning ค่ะ แล้วเล่น คือวันนี้คือเพิ่งนึกได้ว่าจะต้องอัดคลิปวันนี้ใช่ไหม แต่ว่าก็คือลืมลืมไปเลย คือแต่งหน้าเสร็จคือจะกินข้าวแล้วจะไปทำงานละเพิ่งนึกออกเนี่ย หาย ไปนานเลย แบบ ไปนานแบบพอสมควรมากๆมากๆมากๆถามว่าทำไมถึงหายไป ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ ก็อยู่ปกติ แต่ หมด passion ในการ ทำ YouTube ก็คือไม่ทำอะไรเลย ไม่มีความคิดที่จะจับกล้อง ไม่มีความคิดที่จะตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มิกก็ตื่นเช้านะคะ มิกมีมิกทำงานกะเช้า แต่ว่าที่จริงมันก็ต้องไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ทัน มันก็น่าจะ เอารถรอบถัดไป อืม ปากก็จะ ซีดๆหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ทาลิป เขามีการสร้างอะไรข้างนอกนะคะ ก็จะได้ยินเสียง นายช่าง ตีค้อนฮะ นี่อุ่น ซุป ปลาไว้นะคะ อ่ะอ่ะร้อนร้อนร้อน เดี๋ยว มิกต้องกินก่อนไปทำงานไม่หิวข้าว ที่จริงเราต้องเดินออกจากบ้านแล้วนะ แต่ว่า หิวข้าว ร้อน กุญแจบ้านเป๋าเงินที่ชาร์จแบต สิ่งที่ขาดไม่ได้ AirPods สี่สิบสาม โอเค เรากินข้าวเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ต้องไป แต่ต้องทาลิปก่อนไม่งั้น อุ้ย เยอะไปเลย เยอะไป โอเค ค่อยไม่ทันรอบนี้ ทันแหละ อู้ อู้สวยจัง นี่จะเป็นวิวข้างนอกหน้าต่างอีกนะคะเนี่ยเขาทำอะไรกันไม่รู้นะ ทำตั้งแต่เช้าแหละ คนเหมือนแบบ ฝนมันจะลินๆอ่ะ ทุกคนฟ้าครึ้มมาก โอเคเรา มา
There is a change of track for the R twelve service to Oslo Central Station due at eight oh two.
เรา มา ถึงก่อน
This train will depart from track three.
ห้า ชั่วโมงนะ นะเออ ห้านาที
We repeat, the R twelve service to Oslo Central Station will depart from track three.
so ตอนนี้ ก็ยืนรอรถไฟ อยู่ ไม่มีใคร ถ้าทำกะเช้าก็ มาเปิดร้านแล้วก็ต้องอยู่ในห้างนะคะ แบบ ส่วนใหญ่ ก็จะมีแต่พนักงานที่มาอยู่ในนี้นะ แม่ครัวตัวแสบ เฮ้ย ทำ vlog ค่ะ หนูทำ vlog ที่จริงหนูเป็นยูทูบเบอร์นะ รู้ไหม
You make a vlog?
Yes.
You are YouTuber.
<laughs> Yeah. So อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องจดวันเข้า เวลาเข้าด้วย ฮะ ไม่ค่ะ หนูเข้าเช้าจน แต่พรุ่งนี้หนูเข้าเย็นค่ะ หนูปิดร้านพรุ่งนี้ นั่นแหละหืมยิ่งมีโปรโมชั่นด้วยหืม เราก็จะมาเปิดอะไร เอออันเนี้ย แล้วเราก็ต้องนับเงินด้วยว่ามันครบใน เครื่องนี้ด้วยไหม โอเคงั้นรอให้เครื่องมันทำงานก่อน ร้านเราจะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ บุฟเฟ่ต์อาหารไทย มันก็ เราก็จะแบบออกอาหารแต่ละเมนูมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยว มีติ่มซำ มีมีข้าว แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นโซนของทอดต่างๆนะคะ แล้วก็เราจะมีโซนซูชิด้วย นะคะ ตรงนั้นก็เราจะมีพวกเค้ก แล้วก็มีไอติม ไอติมก็ไม่มีใครเติม เอ่อ แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นพวกแก้วกาแฟ วิวในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ พอแบบมัน กะเช้าก็จะมาทำเตรียมพวกน้ำจิ้ม พวกหั่นผักอะไรเงี้ย แล้วก็พวกผลไม้ เค้ก แล้วก็ เอ่อ แบบว่าทำ อะไรรอ ฮะ เออ นั่นแหละ เราต้องทำกาแฟอะไรเงี้ย แล้วอย่างแรกเราก็ต้องจด อุณหภูมิของตู้เย็น แล้วก็เตาบุฟเฟ่ต์ ไม่มีน้ำจิ้มไก่ข้างบนนะคะ แล้วก็ข้าวสารเราก็จะใกล้จะหมดแล้ว ก็ต้องมาเอา ในห้องเก็บของ แล้วคือห้องเก็บของก็จะเป็นแบบ คือทางเดิน มีไหม เออไม่มี แต่เราต้องหาทางเดินเข้าไป เฮ้ย น้ำจิ้มไก่อะเนาะ ฉันต้องการน้ำจิ้มไก่ ทุกคนมันอยู่ตรงนี้ คือถ้าเป็นงูมิกโดนฉกตายไปแล้วนะเนี่ย จะตามตายแล้ว I need some.
I've been drinking more alcohol for the past five days.
คืออาหารในบุฟเฟ่ของเรานะคะ ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่กลัวแรงเพื่อ นี้มีวันนี้มีผัดไทย
ทุกคนคือมิกลืม vlog แบบมิกว่าจะถ่ายตอนที่มิกรับลูกค้าเว้ยแต่ แต่มิกลืมไปเลยอ่ะแบบ แล้วแบบ แล้วก็เลิกงานไปแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้จนจนจนแบบนั่งรถไฟกลับบ้านแล้วเพิ่งเพิ่งนึกได้ว่าวันนี้เราทำ vlog สำหรับการทำงานของมิกมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ ก็จัดของแล้วก็รับลูกค้าดูคอยดูบุฟเฟ่ต์แล้วก็เติมของแล้วก็แบบสั่งสั่งอาหารอะไรเงี้ยแบบถ้าของมันหมดเราก็บอกแม่ครัวว่าเอออันนี้หมดแล้วนะนู่นนี่นั่น นั่นแหละ มันก็ ก็มีอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้มิกมีอยู่สามงานนะแต่อ่าแต่อีกงานนึงอ่ะอีกสองงานอ่ะยังไม่ได้เริ่มอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ที่ทำอยู่ปัจจุบันก็มีแค่ อ่าที่ร้านอาหารบุฟเฟ่ไทย แล้วอีกอีกที่หนึ่งที่กำลังจะไปฝึกก็เป็นแบบร้านโบว์ลิ่ง อีกที่ที่สามก็จะเป็นแบบอ่าเป็นเหมือน service ที่ hotel นะคะ ที่ออสโลอยู่แถวๆบ้าน ก็ถ้าแบบว่า มีโอกาสจะมาทำให้ทุกคนดูนะคะ